หนูได้อะไรมาลูก ตัวอะไรน่ะ กระแตเหรอลูก หนูแปลมาจากไหน ตายซะแล้ว ไหนแม่ถ่ายรูปใกล้ๆที หนูชื่อแพรวพราวคนเก่งค่ะ น้องแพรวพราว หากินเก่งมาก